เรื่องจริงโลกเดือด โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
วิกฤตโลกร้อนยังคงทวีความรุนแรงและเป็นที่น่ากังวล เนื่องจากอุณหภูมิโลกจ่อทำลายสถิติเก่า นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพอากาศเตือนว่าหากไม่มีความพยายามอย่างจริงจังในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แนวโน้มความร้อนนี้จะยังคงดำเนินต่อไปจนถึงสิ้นศตวรรษ
รายงานจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกยืนยันว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี โดยมีอุณหภูมิสูงกว่ายุคก่อนอุตสาหกรรมถึง หนึ่งจุดห้าห้า บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม องศาเซลเซียส ระดับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศสูงที่สุดในรอบ แปดแสน ปี ระดับน้ำทะเลสูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกด้วยดาวเทียม ธารน้ำแข็งละลายเร็วเป็นประวัติการณ์ เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังทำให้เกิดการพลัดถิ่นของผู้คนมากที่สุดในรอบ สิบหก ปี ส่วนรายงานจากโครงการสังเกตการโลกแห่งสหภาพยุโรป ระบุว่าปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่เดือนมกราคมร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ โดยอุณหภูมิพื้นผิวอากาศสูงกว่ายุคก่อนอุตสาหกรรมถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียส
อุณหภูมิที่สูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก่อให้เกิดความรุนแรงและความถี่ของสภาพอากาศสุดขั้ว เช่น คลื่นความร้อน ฝนตกหนัก และภัยแล้ง อย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์โลกเดือดเท่านั้นครับ
นอกจากนั้นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก อย่างเช่น ทวีปเอเชียเผชิญกับภัยพิบัติทางสภาพอากาศมากมาย คลื่นความร้อนมีความรุนแรงและเกิดบ่อยขึ้น ทวีปยุโรปเผชิญกับภาวะที่โลกร้อนขึ้นเร็วกว่าทวีปอื่นๆ ในขณะที่ภัยแล้งและไฟป่าทวีความรุนแรงมากขึ้น ทวีปแอฟริกาเผชิญกับความร้อนจัดและภัยแล้งที่รุนแรงส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรและบริการ ละตินอเมริกาเผชิญกับพายุเฮอริเคน ภัยแล้ง น้ำท่วม และไฟป่าที่รุนแรงและถี่ขึ้น ภูมิภาคตะวันออกกลางเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ภูมิภาคอาร์กติกมีอุณหภูมิสูงขึ้นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง สาม เท่า ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและประชากรพื้นเมือง
โดยผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าภายในปีคศสองพันหนึ่งร้อย อุณหภูมิเฉลี่ยโลกจะเกิน สอง องศาเซลเซียสอย่างแน่นอน หากยังไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ ในขณะเดียวกัน ธรรมชาติเองก็กำลังแสดงให้เห็นว่าผลกระทบจากความร้อนสะสมและความผันผวนของสภาพอากาศนั้นส่งผลกระทบไปทั่วโลก โดยเฉพาะในบ้านเราที่อากาศร้อนมากขึ้นก็อาจส่งผลต่อสุขภาพได้ การป้องกันตนเองจากความร้อนจึงเป็นสิ่งจำเป็นครับ ควรหลีกเลี่ยงการออกไปอยู่กลางแจ้งในช่วงเวลาที่ร้อนที่สุด ดื่มน้ำให้เพียงพอ สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี และก็อยู่ในสถานที่ที่มีร่มเงา การดูแลเด็กเล็กและผู้สูงอายุเป็นพิเศษก็มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series